สวัสดีครับ สวัสดี ผู้ติดตามทุกท่านนะครับ หรือผู้ที่เข้ามารับชมใหม่ทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดต 5451 นะครับ หรือ แจสมินเบอร์ 5 กันนะครับว่า เราหลังจากที่เราฉีดยาฆ่าหญ้าได้ 2-3 วันเราก็จะเริ่มทำการหล่อน้ำแล้วนะครับ ก็ ให้ คิดแบบนี้นะครับว่า เราหล่อน้ำเนี่ยให้หล่อจาก ให้ค่อยๆหยอดไปก่อนนะครับ ก็คือเราหล่อน้ำปกติของเราเนี่ยนะครับ แต่ ให้เราหล่อ ใส่แปลงสมมุติว่าผมมี2แปลงใช่ไหมครับเนี่ยอย่างแปลงขวากับแปลงซ้ายอย่างเงี้ยผมก็จะหล่อใส่แปลงขวาไปก่อนเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็ ให้สังเกตพื้นที่ของเราด้วยนะครับเนี่ย ให้สังเกตพื้นที่ของเราด้วยว่า ตรงไหนต่ำตรงไหนสูงนะครับ ก็ ให้เราเริ่มทำการ ไล่น้ำนะครับไล่น้ำคือว่าเราลาดจากที่สูงลงไปที่ต่ำนะครับ ก็อย่างผมก็ ตรงต้นตรงท้ายนานู่นก็จะเป็นที่ต่ำนะครับ ผมก็จะหล่อจากที่สูงตรงนี้ หรือไม่หล่อจากที่ต่ำก่อนก็ได้นะครับ หล่อเสร็จเราก็ ค่อยๆหล่อไปนะครับหล่อแล้วเราก็เดินไปดู ที่ต่ำก่อนนะครับว่าน้ำรวบยอดไหมหรือว่าน้ำ ท่วมยอดไหมถ้าไม่ท่วมก็คือว่า ใช้ได้นะครับสามารถเติมลงไปเรื่อยๆช่วงเวลานี้ ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงนะครับหลังจากที่เราฉีดยาฆ่าหญ้ากับเพลี้ยไฟไปแล้วเราจะไม่ห่วงอะไรนะครับหลังจากเนี้ย เราจะไปห่วงเรื่องแค่เรื่องหญ้านะครับว่าผมถึงได้พูดว่า ข้าวเนี่ย เราต้องคุมน้ำช่วงนี้นะครับคุมน้ำไปจนถึง30วันเลยนะครับเนี่ย ช่วงนี้เราต้องคอยหมั่นเติมหมั่นหยอดน้ำนะครับ ทำไมนะครับก็พวกท่านดูตรงไหนที่เป็นเนี่ยที่โขดๆอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยที่น้ำถึงบ้างไม่ถึงบ้างไอ้ตรงเนี้ย มันจะมีปัญหาเรื่องหญ้านะครับ เรื่องหญ้าขึ้นแซมขึ้นแทรก ต้นข้าวได้นะครับ ฉะนั้น การหล่อน้ำที่สูงที่ต่ำเนี่ย มันมีประโยชน์ยังไงเดี๋ยวผมเดินไปแล้วก็ชมวิวไปด้วยเลยนะครับพี่ๆทุกท่านชมวิวไปด้วยเลยแล้วเดี๋ยวจะไปอธิบายตรงที่ต่ำให้ฟังนะครับ ว่าเราควรจะจัดการยังไงนะครับ ก็ บางท่านก็บ่นมาหลายท่านอยู่นะครับว่า นาบางท่าน มีพื้นที่ที่ไม่เสมอ หรือการจัดการยากนะครับอย่างเช่นสูงที่สูงที่ต่ำอย่างนี้นะครับ ผมก็เลยจะให้มองอย่างนี้นะครับว่า บางทีเนี่ย ทำไมผมถึงไถเองปั่นเองทำไมผมถึงไม่จ้างเขา สำหรับตัวผมเองอะ บางทีเราไปจ้างเขาไถนาเนี่ยนะครับ เขาไถ ไอ้ตรงที่มันสูงเขาก็ไถให้สูงขึ้นตรงที่มันต่ำเขาก็ไถให้ลึกขึ้นนะครับ มันเกิดปัญหา นาหล่มนาดอนไปเลยนะครับ ก็เลยอยากจะ แนะนำอย่างนี้นะครับถ้านาพวกท่านเนี่ย มีพื้นที่แบบผมอย่างเงี้ยนะครับคือว่าเสมอที่ลุ่มที่ต่ำนะครับผมให้พวกท่านบอกรถไถนะครับว่า ให้ไถตรงที่ลุ่มๆให้มันเป็นเนินไว้นะครับแล้วก็ไปไถไอ้ที่ต่ำเนี่ยให้มันเป็นร่องนะครับคล้ายๆเราไถ พนมอย่างเงี้ยครับพนมทำไมเราถึงไถพนมให้ริมหัวคะนาลึก ก็คือว่าบางทีตรงกลางเนี่ยมันต่ำนะครับเราก็ถึงได้ต้องไถพนม เพื่อให้มันไปนูนกลางแทนนะครับก็คือไถที่ต่ำให้มันนูนไถที่สูงให้มันต่ำนั่นแหละครับความหมาย ก็เป็นทริคเล็กๆนะครับ สำหรับผมผมก็จะไถแบบที่ในคลิปที่ผมไถนาครับไถ วนจากที่ลุ่มก่อนนะครับ นี่นะครับผมมาถึงที่ต่ำแล้วนะครับที่ต่ำของนาผมก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ย ก็ จากตรงนู้นนะครับที่เห็นที่ผมเดินมานะจากตรงนู้นนะมันจะสูงใช่ไหมครับแล้วก็มาถึงตรงนี้มันจะต่ำแล้วการทำนาก็ อย่าให้ ที่นาของเราเนี่ยเสมอกันเกินไปนะครับให้มันมีออกลุ่มๆหน่อยนะครับก็คือว่า ให้น้ำมันเอียงๆหน่อยนะครับเหมือนคล้ายๆ เราดูถนนนะครับเขาทำถนนเขาก็จะให้เอียงๆหน่อยเพื่ออะไรนะครับเพื่อตอนเรา เฉาะร่องน้ำหรือแหวกร่องน้ำเนี่ยน้ำมันจะเทลงได้ดีนะครับ ไม่ใช่ให้เสมอปิดนะครับถ้าเสมอปิดเนี่ย ปัญหาที่เราเห็นแน่ๆตอนเราเสมอปิดเนี่ยปล่อยน้ำมันจะไปมีตามกระหลุกตามแอ่งต่างๆนะครับทำให้เราต้องไป เสียเวลาไปเฉาะไปขอดนะครับ กับอีกเรื่องหนึ่งนะครับว่า นาพวกท่านเนี่ย คนไหนที่ เป็นแอ่งนะครับเป็นแอ่งแล้วน้ำขอดไม่หมดแบบเป็นกระหลุกกระหลุกเป็นแอ่งเนี่ยผมไม่แนะนำให้ใช้เครื่องขอดหัวกะโหลกเล็กๆนะครับเพราะว่าการขอดแบบนั้นอ่ะยิ่งทำให้ดินเราหายนะครับดินหายแล้วก็เป็นแอ่งลึกเรื่อยๆนะครับทำให้ เกิดปัญหาน้ำขังกระหลุก นะครับ ทำให้ข้าวตรงนั้นไม่งอกนะครับ ผมเลยให้น้ำขังตรงไหนก็ปล่อยเขาให้มันขังไปครับแต่อย่าให้ขังเยอะแบบกระหลุกเล็กกระหลุกน้อยอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือตรงเนี้ยที่ต่ำเห็นไหมครับ ผมก็จะไล่น้ำตรงเนี้ยเนี่ยอย่างที่พวกภาพพวกท่านสังเกตเนี่ยผมจะไล่น้ำจากทางนี้นะครับถ้าเป็นคนไหนที่ไม่เสมอกันนะครับคือตรงไหนลุ่มมากเนี่ย ก็ให้พวกท่านเนี่ยหล่อน้ำให้ท่วมท้ายให้มากที่สุดนะครับ ก่อนจะไปหล่อ ก่อนจะไล่น้ำไปถึงบนนะครับก็คือค่อยๆหยอดน้ำที่ต่ำไปก่อนที่ลุ่มๆนะครับ ให้น้ำตรงนั้นนะมันลุ่มไว้เพื่อให้ข้าวเขาค่อยๆกระเตื้องหนีน้ำนะครับ แล้วก็ อีกหนึ่งเรื่องของข้อเสีย5451หรือเบอร์5นะครับผมเจออีกเรื่องแล้วนะครับ หลังจากที่เขากระเตื้องน้ำช้าแล้วเนี่ยหนีน้ำไม่พ้นด้วยนะครับ ขออภัยนะครับก็คือว่า5451เนี่ย ผมดูจากพฤติกรรมแล้วเนี่ย จากที่ผมทำอยู่เนี่ยแค่แป๊บๆเดียวเนี่ย ผมเริ่มรู้จุดบอดของเขาแล้วนะครับ จุดบอดของเขาก็คือ เขาไม่เก่งน้ำครับ5451ส่วนมากจะจมน้ำตายได้นะครับ ก็ ต้องใช้วิธีดังที่ผมบอกนะครับคือหล่อจากที่ต่ำขึ้นไปที่สูงนะครับ ก็ ใครคิดจะทำ5451นะครับ อายุข้าวได้7 ถึง 10 วันเนี่ยครับตอนเราจะฉีดยาฆ่าเนี่ยให้ใส่ยาคุมแห้งไปเลยนะครับคุมแห้งคุมเปียกไปเลยนะครับ ก็คือใส่ยาคุมฉีดพร้อมกันเลยนะทั้งคุมทั้งฆ่าเลยนะครับแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ายาคุมเดี๋ยวนี้ มันฆ่าข้าวหรือเปล่านะครับ เพราะที่ผมไม่เคยเลือกใช้ยาคุมเนี่ยเพราะว่า ผมเคยเอามาใช้แล้วนะครับ มันทำให้จาวเน่าจาวเสียนะครับยาคุมเนี่ยผมถึงได้ไม่ใส่นะครับผมถึงได้นิยมฉีดฆ่าอย่างเดียวนะครับ ก็ถ้าพวกท่านกลัว ข้าวจะตายนะครับตอนคุมเนี่ยก็ให้เปลี่ยนใหม่นะครับอย่างเช่น ตอนนี้นะครับตอนเราหล่อน้ำอย่างเงี้ยเราฆ่าไปแล้วเนี่ยเราก็จะต้องหล่อน้ำให้ท่วมหญ้านะครับถูกไหมครับ แต่ลักษณะการ หล่อน้ำเนี่ยถ้าที่ใครไม่เสมอหรือสูงต่ำเนี่ยหญ้ามันก็จะขึ้นตรงที่ดอนที่สูงได้ถูกไหมครับ ฉะนั้นผมก็จะให้ พวกท่าน รอฉีดเก็บอีกรอบหนึ่งนะครับในช่วงหลังจากเรา หล่อน้ำเสร็จแล้วก็ปล่อยให้น้ำนิ่งนะครับก็คือช่วงข้าวอายุ15วันเนี่ย นะครับก่อนข้าวอายุ15วันเนี่ยก็ใช้ยาเซตเดิมเลยนะครับยาฆ่าหญ้าเซตเดิมเลยฉีดซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเราก็รออีก2วันนะครับใส่ปุ๋ยขยุกเลยครับ หลังจากนั้นหญ้ามันจะไม่ขึ้นเลยนะครับ แต่จากประสบการณ์ที่ทำมาเนี่ย ส่วนมากหลังจากเราฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วเนี่ย มันจะไม่ค่อยมีหญ้าขึ้นมาซ้ำหรอกครับนอกจาก เขาเรียกอะไรอะ หญ้าเนี่ยเขาเหมือนเขาโดนยาเข้าไปแล้วถ้าเราฉีดได้ ตามที่เขากำหนดยังไงก็ตายนะครับ ยังไงก็ส่วนมากจะไม่ค่อยมีขึ้นส่วนมากสิ่งที่เรากลัวที่สุดคือเทียนนาครับพวกตระกูลกกกับเทียนนาเนี่ยเพราะมันฆ่ายากครับต้องเก็บหลายรอบฆ่าหลายรอบนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยอย่างตรงของผมเนี่ยตรงเนี้ยแต่มันก็จะเริ่มดอนแล้วครับเริ่มสูงๆแล้วเห็นไหมครับอีตรงเมื่อกี้ก็จะรวบยอดอยู่แล้วครับน้ำ ก็ เติมไปเรื่อยๆก่อนครับค่อยๆหยอดไปครับค่อยๆเติมไปหยอดไปนะครับเพราะว่า เดี๋ยวผมก็จะสลับน้ำมาใส่ฝั่งแถบซ้ายนะครับ เพราะทำไมถึงไม่ ใส่แถบฝาให้เต็มเดี๋ยวแถบขวาเนี่ยเราจะต้องรอให้ตรงท้ายน้ำที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ เขาพุ่งหนีน้ำหน่อยนะครับ5451จุดอ่อนเขาก็คือหนีน้ำไม่เก่งนี่เองครับผมรู้ปัญหาแล้ว ก็คือถ้าที่ไม่เสมอเนี่ย ผมไม่เชียร์5451หรือแจ๊สมินเนี่ยไม่เก่งครับดูแล้วเหมือนจะจมน้ำตายแน่ๆ <coughs> ไม่เหมือนพวกตระกูล61หรือพวกตระกูล57หรือพวก ตระกูลข้าวอายุสั้นนะครับหนีน้ำเก่ง ถ้าอย่างที่พาไปดูเมื่อกี้ที่ต่ำเนี้ยโอ้ป่านนี้ไปยันไหนแล้วครับ หนีน้ำตายเลยครับอันนี้ไม่หนีครับ ต้นตั้งตรงแล้วก็ใบกลางแล้วก็เหมือนจะไม่ค่อยโตนะครับ ใบเขียวดีนะครับเนี่ย ไม่จำเป็นต้องบำรุงอะไรมากแต่ก็ ต้องใส่ปุ๋ยนะครับเพราะว่า เราต้องการผลผลิตเราก็จะต้องใส่ปุ๋ยนะครับ แต่ส่วนเรื่องฮอร์โมนก็เดี๋ยวดูกันนะครับว่าผมจะมาใช้ฮอร์โมนใช้ยาอะไรกันนะครับ ไอ้5451รอบนี้ ก็ตามภาพเลยนะครับก็พยายามหล่อ เนี่ยครับ ที่อย่างเงี้ยครับที่มีโขดดินโขดเนินเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย ก็จะมีลูกหญ้าอย่างเงี้ยครับเนี่ยตามที่ผมเด็ดมาเมื่อกี้เนี่ยอย่างเงี้ยครับเนี่ยอยู่ในมือผมที่สลัดลงไปเนี่ย ลูกหญ้าเหล่านี้เขาก็จะมาขึ้นตามเนินตามโขดที่เราน้ำไม่ค่อยจะถึงเนี่ยนะครับก็คือน้ำไม่ท่วมเขาก็คือเขาก็จะไม่ค่อยเน่าตายนะครับยาเราเนี่ย ยาที่ผมเลือกใช้เนี่ย แต่เราก็ต้อง หมั่นเติมน้ำเอานะครับในช่วง7ในช่วง10 ถึง 15 วันถึง 20 วันเนี่ยเราต้องหมั่นเติมน้ำอย่าให้แห้งเป็นเหมือนในโขดอย่างเงี้ยนะครับถ้าแห้งเป็นโขดๆอย่างเงี้ย ปัญหาที่เราเจอแน่นอนคือหญ้าจะขึ้นนะครับ พวกหญ้าพวกกกเอยอะไรพวกเนี้ยนะครับ ฉะนั้นถึงได้ต้องทำที่ทำนาให้เสมอนะครับเพื่อควบคุมหญ้านะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราหลังจากเราหว่านปุ๋ยไปแล้วเนี่ย ข้าวหรือหญ้าเนี่ยมันก็เขาก็จะกระเตื้องเร็วมากนะครับคือฟื้นตัวเร็วมากแล้วก็โตเร็วนะครับ ทำให้เรา คุมเขาไม่อยู่นะครับ ก็อันนี้ผมก็จะใส่แปลงแถบขวาไปก่อนนะครับครึ่งวัน แล้วเดี๋ยวก็ช่วงบ่ายๆผมก็จะย้ายมาแปลงนี้ครับเพราะว่าบางแอ่งที่มันยังเป็นหลุมเหมือนที่พวกท่านบอกว่าข้าวเป็นหลุม เป็นหลุมเป็นหลุมนะครับต้องไปนั่งดำอย่างเงี้ย ผมก็จะพูดถึงข้อเสียของการซ่อมการดำนาด้วยนะครับยิ่งเราซ่อมยิ่งเราดำมากเท่าไหร่เนี่ย ปัญหาที่พวกท่านจะเจอนะคือการออกรวงช้านะครับหรือออกรวงไม่ทันเขา ทำให้ โดนลงสีติว่าเขียวได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆของการเติมน้ำ5451หรือเบอร์5นะครับก็ มีเท่านี้นะครับ ก็เอาไปพิจารณาดัดแปลงใช้ดูนะครับ ว่า ให้เหมาะสมกับนาพวกท่านนะครับ ว่านาพวกท่านที่ลุ่มที่ต่ำเนี่ย ถ้าขยันหรือว่าเราทำได้เนี่ยเราก็ไปหล่อที่ลุ่มก่อนเลยนะครับ คือ ฉีดยาได้วันสองวันหรือว่าไม่จำเป็นต้องฉีดยาก็ได้นะครับ หล่อที่ลุ่มไปก่อนเลยครับ เพราะว่าที่ลุ่มเนี่ย ที่ลุ่มของแปลงนาทุกเจ้าเนี่ยจะไม่มีหญ้าอยู่แล้วครับ ลองสังเกตดู ยิ่งตรงไหนน้ำขังเยอะก็ยิ่งไม่มีหญ้านะครับ ตรงไหนที่เป็นโขดๆดอนๆเนี่ยอันเนี้ย หญ้าจะเยอะครับ ก็ลองสังเกตดูนะครับ ก็แนะนำให้ ขอดน้ำ หรือวิทน้ำใส่ที่ต่ำก่อนเลยนะครับ คือยังไม่จำเป็นต้องฉีดยาฆ่าหญ้าก็ได้ในช่วง 7-8 วันเนี่ยในช่วง 3-4 วันเนี่ยค่อยๆเอาน้ำหยอดแบบน้ำตรงนี้หยอดลงไปที่ต่ำก่อนนะครับ แล้วค่อยฉีดยาฆ่าหญ้าในที่สูงๆไล่มานะครับ ก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับสำหรับคนที่นาไม่เสมอกันนะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ที่รับชมและรับฟังมาถึงตอนนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ 5451 เดี๋ยวผมจะมาอัปเดต การใส่ปุ๋ยอีกทีนะครับ ว่าผสมปุ๋ยยังไงใส่ปุ๋ยยังไงนะครับ ก็รอติดตามกดกระดิ่ง กดติดตามไว้นะครับ พอเดี๋ยวเราจะมาดูผลผลิตกันนะครับว่า 5451 เนี่ยทำยากไหมจุกจิกไหมนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากครับ ที่รับชมจนจบขอบคุณครับ